สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ JN Gamer RES แล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้จะเป็น EP สุดท้ายก็คือ EP ที่20 นะครับผม คือผมจะบอกว่าผมเกลียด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 เกมนี้มากเลยนะครับ ผมอัดจนแบตผมเหลือ10อะเปอร์เซ็นต์นะครับ คือผมไปอัดตรงเนี้ยไอ้ Dice World นะครับตรงหายไปไหน เดี๋ยวไม่ตรงนี้นะครับ Dice World ข้างบนนี้นะครับ ผมอัดไปปุ๊บ ผมก็คิดว่าจะเด้งเข้ามาในเซิร์ฟวี สุดท้ายเด้งเข้าเซิร์ฟรวมแล้วก็หลุดเลยครับ หลุดแบบหลุดแล้วก็ไฟล์หายหมดเลย แย่มากนะครับ โอเคนะครับผมก็อัดไปนานมากประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ ไอ้ Dice World เนี่ยได้โคตรนานโห อุตส่าห์ตั้งใจโอ้ตั้งใจอัดมาก เสียดายจริงๆนะครับ EP นี้ก็อาจจะไม่ได้เล่น Dice World นะครับ แล้วก็ EP สุดท้ายจริงๆนะครับ ก็มี IG Shop เฮ้ยของผมก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับ งั้นเดี๋ยว EP นี้ผมจะมาแจกของแล้วก็รีวิว RNG นะครับผม ก็นะครับ ดูก่อนโอ้นะครับ แจกของวันนี้จะแจกกล่องนะครับ ทุกคนจะเอากี่กล่องก็ได้ บอกผมมานะครับ แล้วก็แจกตัวละครนะครับ แจกสีม่วงนะครับ หรือว่าแจกตั้งแต่ Exclusive นะครับ แจกตั้งแต่ Exclusive ถึงสีแดงซานต้าตรงนี้นะครับผม ก็เลือกมาได้เลยนะครับ ว่าจะเอากล่องไหนตัวไหนนะครับ ถ้าจะเอากล่องก็พิมพ์มาได้นะว่าจะเอากี่กล่องนะครับ ก็พูดเลยนะว่าจะเอากล่องไหนนะครับกล่องนี้มันจะเป็น Drill Support Case นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Ultra Drill Case แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Pencil Case ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไอ้กล่องสับปะรดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องเดือน4อะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Fan Crate นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่อง Time Crate นี่จะเป็นอะไร Bunny Crate นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ไม่ใช่ เอ้าผมเผลอเปิดเฉยเลย โอเคไม่เป็นไร อันนี้ก็อ้าว โอ้ผมไม่ชอบระบบเกมนะครับ แล้วก็Saint Patrick Day นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ New Year นะอันนี้ Santa Case แล้วก็ ถ้าผมจะแจกตัวก็ให้ทุกคนเลือกมาได้เลย อันนี้ตัวที่1อันนี้ตัวที่2อันนี้ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8ตัวที่9ตัวที่10ตัวที่11ตัวที่12ตัวที่13ตัวที่14แล้วก็ตัวที่15ตัวที่16ตัวที่17ตัวที่18ตัวที่19ตัวที่20ตัวที่21ตัวที่22ผมจะแจก ให้ทุกคนพิมพ์เลขมานะว่าจะเอาตัวไหนบ้าง เนาะ แต่ผมจะจำกัดคนละ5ตัวหรือว่า รวมด้วยก็ ทั้งกล่องทั้งตัวรวมมาเป็น5นะครับ ให้เลือกคนละ5นะครับผม ก็ EP นี้ ประมาณนี้ครับแล้วก็ ยังไม่ใช่ตรงนี้ ส่วน Event ยังอยู่นะครับ ส่วน IG Shop ก็จะมี ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Magician Speakerman นะครับผมตกใจหมดเลยอ่านไม่ออก อันนี้เป็น Mystical Camera Woman ครับผม ส่วนตัว Mythic ตัวนี้ก็จะเป็น Made Camera Man นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Titan Dice Man นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะมีอะไรนะ Epic Legend แล้วก็ Mythic แล้วก็ Godly มี4ตัวนะครับผม ส่วนกล่องนี้ผมจะไม่เก็บก็แล้วกันนะครับผมขี้เกียจเก็บ เนาะผมเพิ่งเล่นตะกี้ให้ไปดู ตอนนั้นอ่ะผมเสียดายมากเลยผมอัดแล้วมันหลุดอ่ะ ในอันนี้นะผมเล่นใช้เวลาเล่นนานมาก ในนั้นมันก็จะประมาณแบบสุ่มตัวแล้วก็ไปวางนะครับผมก็คล้ายๆกับ แบบให้กดสุ่มนะครับแล้วก็ ให้เลือกตัวไปวางนะครับ ส่วนนี้คือ ไก่งวงThanksgiving Table อ๋อ มันก็จะคล้ายๆกับ Ohio Mode นะครับตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเล่น Ohio Mode ผ่านมันก็จะได้กล่อง Sigma Create นะครับผม ก็ PVP ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมหมดทุกอย่างเพิ่มมาไม่ปรับไม่เปลี่ยนอะไรเลยเกมนะครับผม เกมก็แหลกเหมือนเดิม โอ้ ไม่ได้เรื่อง เกมนี้คือแบบระบบ ก็ เหมือนเดิมนะครับระบบเหมือนเดิม ตอนนี้คนเล่นประมาณ 50,000 เองนะครับ น้อยมากเนาะ ถ้าไปเทียบกับเกม Fisch นะครับผม ประมาณ Fisch มีคนเล่น 500,000 เนาะ ผมคิดว่ามันควรมีลูกเล่นอะไรมาใหม่ดีกว่า ที่จะมาอัปเดตแบบเดิมๆอะไรแบบนี้ ซ้ำๆเก่าๆเดิมๆอะไรแบบนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยว EP นี้ผมก็ขอจบเร็วแป๊บนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเป็น EP สุดท้ายเนาะ แล้วผมก็ขี้เกียจเล่นด้วย เพราะว่าผมเล่นไปแล้วแล้วมันก็หลุดนะครับ มันเป็นอะไรของมันไม่รู้นะครับ เกมมันแบบนี้นะครับ แต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย